นี่คือของที่เราซื้อวันนี้นะคะ เดี๋ยวไปชมทีละชิ้นกันเลย อันนี้ชุดเอลซ่าของน้องกล้วย เสื้อของน้องกล้วย อันนี้ก็เสื้อของน้องกล้วย พวกของน้องกล้วย เสื้อน้องกล้วย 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 เสื้อเมย์เสื้อน้องกล้วย เสื้อน้องกล้วย อันนี้จะเป็นเอ่อกำไลของน้องกล้วยนะคะ ข้าวของครอบครัวเราเข้มได้ ทั้งขี้ยาใส่อุปกรณ์ ดินโร่ไม้ ไม้บรรทัด ไม้แก้ฟัน อย่างกองนู้นก่อน เดี๋ยวรีวิว มาลูกชอบอะไรนะคะ เราไปรุดทางเลยนะคะ จะยิ่งโฟเซน แล้วก็รองเท้านะคะ รองเท้าก็เป็นโฟเซน กำไลโฟเซน ไม้บรรทัดโฟเซน แล้วก็ดินสอโฟเซน รองเท้านักเรียนโฟเซน มีไฟด้วย ว้าว เกงในนะคะ หนึ่งโล ตุ้งเท้าหกขู อันนี้นะคะ กล้องน่ารักมาก นี่ โฟเซน อย่าสู้อย่าให้นะ เดี๋ยวใส่หมุนตาก่อน เพื่อใส่ชูดำ น้องกล้วยมีกระเป๋าเอลซ่าด้วยนะ เดี๋ยววันหลังจะมารีวิวกระเป๋าให้ ตอนนี้มีที่นอน แล้วก็มีรองเท้านะคะ เป็นเอลซ่าหมดเลย อันนี้นะคะ ต้องเขียนชื่อตัวเติบๆว่าน้องกล้วย น้องพิงพลอย พี่กล้วย เต้เด้ ดีใจไหม ไปดูสิ รองเท้าเป็นรูปอะไรเอ่ย
เป็น ดูด้วยกวดตัง
อันนี้เหรอ อันนี้คือเกงใน มาไม่ทำให้เลย อันนี้คือเกงในน้องกล้วย มีสีฟ้า สีส้ม สีม่วง
โอ้ย
สีชมพูเข้ม สีชมพูอ่อน
ไม่ไม่ ใจวัน
นี่อะ รองเท้านะคะ เดี๋ยวไปซึมข้างล่างไง อุ้ย เด็กนักเรียน กล้วย มานี่หน่อย ไอ้ยะ เออเออ ยิ่งกล้วย นักเรียนกล้วยมาเร็ว ปิ้งพลอย อุ้ยเหลือตาจัน
เดี๋ยวมาตัก
น่ารักที่สุดเลยนี่มีไข่ก็ นี่มีไข่ด้วย สุดยอดจริงๆน้องกล้วยใส่เสื้อเบอร์ได้จูผีก็ที่ นี่ใส่เสื้อเบอร์ห้า
อืมรถคันไหนเลยวะ
น่ารักจังเลยลูก <laughs> นี่ไปโรงเรียนครูไม่เจ๊ทาเล็บในกล้วยนะ <laughs> อดเลยทาเล็บกับวาดตาตาปาก ในหน้ามาดิ ว้าว พอน้องกล้วยขยับไฟกระติบขึ้นมา อย่า สุดยอด อือ อือ อืออีกล้วย ไวรัลแล้วคืนนี้อือ
อืม
เอางุดนี่ลาเลย
บอยแกโอ้โอ้ แม่ไปไม่ตายยังนะ แม่โอ้ ว้าว ว้าว มันไง ว้า
หืมพี่กล้วยอย่างลบกินไม่ได้
มันนี่ มันไม่ วุด
เขาไวลบ
ฮะ
เขาไวลบ
บอยนะบอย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 นะ
บ้า มันนี่ก็กูเลยมันตบเดือดไปพี่
แม่ไปกันบอยบอยโอ้
เต็งเห็นปะ
บอยตี้ก้อนเลยน้องกล้วยทำไม่เล่น <laughs> หลักๆเลย
บอยนะบอย
แม่
บ่อยเล่เร็วน้องทำไม่เล่ไม่เล่ให้ค่ะน้องตีเลย
แม่
ว้าวมีไฟด้วย สุดยอดไอ้ยะไอ้ยะสวยเออเอา
เนี่ยต้องที่ปาดดอย
ช่วงอันครึ่งรอย
มันจะได้